สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ PHUKBUNG กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแค่เดมมาแกะกล่องสุ่มของ สุ่ม ไบร์ทวินนั่นเองทุกคนก็ นี่นะคะเป็นสุ่มของไบร์ทวินก็ใครพร้อมที่จะไปดูแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เรานะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ก็พร้อมแล้วไปดูกันเลยจ้า เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะคะทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาเฮ้เสียเวลา ผูกกรรไกรฉันคมมากตัดอะไรไม่เคยขาดเลยค่ะแม่ โอ้ยนอโดนของปะนี่ กรรไกรคมมากไม่มีอะไรคมขนาดนี้มาก่อนตัดไม่ขาดค่ะตัดไม่ขาด อุ้ยเมื่อกี้เหนียง กรรไกรคมมากตัดไม่ขาดเลยค่ะ ว้าว อุ้ย I'm so sorry ทุกคนมันน่ารักมากเดี๋ยวเราจะมา ตัดกันนะคะ อุ้ยนี่เขาห่อ bubble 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 ห่อ bubble มาดีมากเลยนะคะร้านนี้นะ ทุกคนเราไม่ไหวกรรไกรเราแล้วเราขอใช้มือเลยนะคะ คือเขาบอกว่ากาวใจแม่มากกาวใจแม่มากอือหือเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก็สำหรับคนที่สงสัยนะคะว่าเราเนี่ยอ่ะสมมติว่าเราเมนชิมอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมเราถึงชอบเก็บของคนอื่นด้วยอย่างเช่นไบวินออฟกันคิดสิงเตนิวหรือว่าคนอื่นๆต่างๆนานานะคะ ก็คือเรามีเมนที่แน่ชัดนะ แต่ว่าเราเป็นคนที่ชอบเก็บของติ่งต่างๆ ไม่ว่าจะติ่งเกาหลีไทยจีนอะไรพวกนี้เราเป็นคนที่ชอบเก็บมากไม่จำเป็นว่าฉันจะชอบคนนี้ฉันถึงจะเก็บอะไรเงี้ยแบบคือเก็บหมดทุกคนนะคะ ก็โอเคเราไปดูกันเลย ก็อย่างแรกเลยนะคะ เป็นปากกาไบวินนะคะนี่ตรงนี้เขียนว่าไบวินแล้วก็ตรงนี้เขียนว่าไบวินอีกเช่นเคยวิปากกาน่ารักมาก แล้วก็อันต่อไปก็จะเป็นเข็มกลัดลายไบวินนะคะ ใหญ่กว่าปกตินะเนี่ย นี่ก็น่ารักเดี๋ยวเรียงไว้ก่อน อันต่อไปมันจะเป็น เอ่อเป็นแบบ เป็นเหมือนโปสการ์ดหรือเปล่าโปสเตอร์อะไรเงี้ย อุ้ยพี่ไบรท์วิน แล้วก็พี่ไบรท์วิน พี่ไบรท์วิน พี่ไบรท์วิน พี่ไบรท์วินอุ้ยน่ารักมาก น่ารักมาก นี่ขนาดฉันไม่ได้ติ่งเขาขนาดนั้นนะเนี่ยฉันยังหลงใหลเลยแม่ แล้วก็ไบรท์วินอีกรูปค่ะ ก็อันต่อไปนะคะ เป็นคล้ายๆ ที่คั่นหนังสือหรือว่าสามารถไปทำอะไรอย่างอื่นได้อีกนะคะ ก็ลายแรกเป็นลายพี่ไบรท์วชิรวิทย์นั่นเอง แล้วก็ไบรท์วิน ไบรท์วิน พี่ไบรท์พี่วิน แล้วก็พี่ไบรท์วิน พี่วิน คูมาป่าและคูมกระตุย forever น่ารักมาก แล้วก็จะเป็นพวงกุญแจ เป็นพวงกุญแจแบบนี้เลย ไม่น่ารักมาก น่ารักมาก น่ารักมาก แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเหมือนเข็มอะเหมือนเข็มติดหน้าอกตรงเนี้ย แต่ว่าต้องไปลอกสติกเกอร์ก่อน นี่นะคะ นี่น่ารักแล้ว แล้วก็เป็น อันนี้เป็น โปสการ์ด เป็นโปสการ์ดนะคะนี่ เป็นลายพี่ไบรท์วิน แล้วก็แฮ่ ลายพี่ไบรท์วิน แล้วก็ลายพี่ไบรท์และพี่วิน แล้วก็จะมีเป็นสติกเกอร์สองแผ่นนะคะ สติกเกอร์ลายคร่าวๆก็ประมาณนี้เลยนะคะ เหมือนกันไหมเนี่ยสองแผ่น ไม่เหมือนด้วย สองแผ่นไม่เหมือนกันนะคะ อย่างสุดท้ายในกล่องนะคะ อันนี้เดาว่าน่าจะเป็นรูปนะคะ ว้าว เป็นรูปจริงๆด้วย ขนาดประมาณเกือบ เอ สี่ นะคะ หรือว่า เอ สี่ เลยก็ไม่แน่ใจนะ ประมาณนี้ อุ้ยน่ารักมาก พี่ไบร์ทพี่วินน่ารักมาก พี่วินก็คือจะแบบน่ารักตะมุตะมิ พี่ไบร์ทก็จะแบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวกล่องสุ่มนะคะ เพื่อนๆว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มนะคะ เพื่อนๆคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ
อันนี้คือของที่เราได้มาทั้งหมดนะคะ ก็มีกล่องใบหนึ่งนี่บอกกล่องเป็นแบบลายพี่ไบร์ทพี่วิน แล้วก็ เป็นประมาณนี้เลยนะคะทุกคน เราว่ามันคุ้มนะสำหรับคนที่ชอบ นี่น่ารัก
ก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ